โง่โง่โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจหูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกงโง่อยู่ใจบ่อยเจ้าละ
สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสุบุญสุขนพอกันกับช่องอนิษาเต้ยสะเดิดรับเพื่อน OFFICIAL มื้อนี้กับเป็นงานที่สองของการที่เข้ามาอ่อนอัวหน่วยที่สองนะคะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งการ
คือว่าเข้าห้องน้ำสิมาสวัสดีอีหยังอยู่นี่ ตอนนี้ผมมีหน่วยสองแล้ว
อ่าเฮ้ยบ่
แม่
เต้
มีสองหน่วย
มีสองหน่วย
แม่
หน่วยอ้ายอ่ะ
แม่จ้ะ
มื้อนี้นะครับพี่น้องอาจจะเสียงคุ้นๆเคยๆกันนะที่เดียวนะครับพี่น้อง อ่า พี่น้องอาจจะสงสัยว่ามื้อนี้เข้ามากับใครอะไรบ้างเดี๋ยวเราสิมารอติดตามรับชมกันเอิ้นกันไก่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ด้วยนะครับพี่น้องคะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า ไอ้เข้ม ไอ้จำใบดีบ่เดิน อ๋ออยู่นั่นติ โอ้ย ก็บ่บอกน้องบอกนุ่ง
ผมบอกเฮ้ยบอกกับบ่ม่วน
สวัสดีจ้า ป๊าดพี่น้อง
บอกกับน้องคนสวย
ตัวจริงเสียงจริงพระโอเลยพระเอกโอ ไอโอโอ้ยันจะไม่ได้แววนี่ก็ได้เนาะ ป๊าดลูกหล่อฟ้าไอเอฟซีเลย
ตรงปกวะ
อีหลิ
ตรงปกไหม ตรงปก
ตรงปกตรงปกเป๊ะมากนะคะ
ไอ้ไอ้เกมเนี่ยตรงปกบ่
โอ้ยอันนี้เห็นจนโอ้จนเบียร์แล้วเห็นจนเบียร์จนใน จนในดอกได้มาพอกันอยู่
คันเบื่อ เดี๋ยวคันเบื่อนายขึ้นมาขึ้นมากับเราสั่น
โอ้ยมาคนละขั้นอยู่บอกเด้ออันนี้อาจารย์ดนตรีนะคะโอ้ย โอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะอยากอยากอยากมาอยากมารถแห่คันนี้ย่อนนักดนตรีจูงใจโอ้ย
ผู้ใดล่ะจูงใจผู้ใดล่ะ
กระชุ่มกระชวยโอ้
ผู้ใดล่ะผู้นี้มันบ่ผู้นี้มันบ่
เวลา เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นเล่นดีเขาบ่ได้บ่ได้คิดแบบอย่างอื่นเลยเด้แต่ว่า
เอฟ ซี หรือ เอฟ ซี
บ่คือบ่ได้คิดอย่างอื่นไอ้จับมือเลย บ่ได้บ่ได้คิดโอ้มีมือ มือกับนุ่มโอ้เดี๋ยว เอา อันโซเฟอร์กินข้าวกินน้ำไหมจ้ะโซเฟอร์
โซเฟอร์จังได๋กูตั้งมาตั้งไฟได้บ่นี่
ตั้งไฟติ
เออผมก็แล้วว่าหั่น
ว่าอยู่น่ะคุณคุณ โอ้ย
บ่ฮู้เรื่องหยังเลย
กันที่คุ้มอันยาจะบอกตาคุ้มคุ้มตาแบบนี้เด้อ
เป็นหยัง
ว่าขากระเทียมกูเบิ่งแล้ว
เออกูอยากเลี้ยวนี่ล่ะยามมื้อแลงมึงถ่ายว่ามันขึ้นไฟอยู่
เอาเตี๋ย
ขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปปรับไฟ
อืมโอ้ยดูนาย อาจจะนั่งตามอัธยาศัยนะคะวันนี้เราก็ถือว่า
บ่มือมือนั่น
อ่าทุกคนไม่ต้องเกรงใจเด้อเดี๋ยวมื้อนี้หนูเลี้ยงเองคือแบบ
โอ้ยครับเจ้าภาพเจ้าภาพคิดอาหารค่าอาหารเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นคนใจ
ในฐานะที่หนูมา
นี่ล่ะแม่เห็นบ่แม่อยากได้มามันก็อุ่นอวงสิล่ะ
เราเรียนมา เอาติ ฟังจันติสวัสดีจ้าอดีตนางเอกรถเฮจ้าแล้วก็นักร้องไว้เมีย
มึงมึงเป็น
เดี๋ยวเด้อหน่วยนี่จำพ่อเวทีบ่ห่างบ่เพศเนาะมิตร
มึง
นี่
พูดใจจอย
คันแม่คันแม่ดอนแล้วบอกว่าอัน อันเข็มเอาอันอนิสามาให้แม่นำในเด้อนี่บ่เอิ้นเด้นี่
เป็นอย่าง
มันวุ่นวาย
คือว่าเอิด
ห้องน้ำให้เขาก็บ่เข้าคือหมู่จั่งใดจั่งไปเฮ็ดประตูเขาพังมุนอุ้ยปุ้ย
ข่อยบ่ได้เฮ็ดกันกันกระสั่นกันแสดงว่าเจ้าน่ะร่วมด้วยช่วยกันเจ้าดึงประตูไปถ่ายข่อย
ย้านคนเปิดเข้าไป
ย่านคนไปเห็นภาพอนาจารแบบภาพแบบอุจจาตา
บ่คิดว่าเขาจะดีใจบ่ได้เห็นข่อย
บ่แล้วว่าเขาก็สิไหลให้ไหลตายไปพุ่นแล้ว
หนูโดนกลั่นแกล้งไม่นะคนรุมหนูอ่ะหนูไม่รู้จะทำไงอ่ะ
เฮ้ย อี
ครับพี่น้องวันนี้
อี อีผู้หญิงอ่อนแอ
มาเด้อกินเอากินเอานอกเอิญมูเอิญพวกเนาะเอิญบ่เคยกินบ่เขาอ่ะ บ่มือมิกแม่มือมิกแม่ เคยกินบ่เขา
เดี๋ยว
ไอ้ที่ไอ้ที่
ต้องเอากิน
ไอ้ที่กิน
เป็นไง
ก็เตรียมตัวไปตีกลองละ
กินแน่กินแน่อย่าเบาไร
ดีก็รัดจริง
ตีกลองละ
อ่ะพี่น้องนี่ก็คือบรรยากาศนะคะอันนี้เป็นคณะเจ้าภาพเฮานะคะ พี่น้องจากคณะเจ้าภาพของเรานะคะ เออ เออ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  เออเออเออ มือนี้กันจีบอกกันได้หลายก็เกาเยอะเนาะหมู่บ้านเขาก็เก่งเจ้าเยอะอีเลยเขาเก่งเก่งเจ้าหมู่บ้าน
หลายหลาย ขอบคุณครับสิมา สิมาเก่งอีหยัง
เก่งเจ้าอยู่
เก่งเรื่อง
ขอยันเดาบ่ทันเจ้า
เอาจอดเอาจอดไม่ให้อ้ายนั่นล่ะ
ฮะ
จอนจอนอ้ายบ่มีจอนกินข้าวเพิ่นเอาแต่ข้าวให้อ้ายบ่
เนาะ อันเดี๋ยวนะจ้าขอจอนได้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ เอาไอเอาเอา
โอ้ยขอบคุณหลายๆน้องล่ะคันน้องบ่มาอ้ายบ่ได้กินข้าวเด้อนี่
ครับพี่น้อง กินหลายๆนะเด้อมันดีจ้อย ป๊อด โอ้โอ้โอ้สะวันเดี๋ยวกว่ามีแตะพูงงามๆค่ะพี่น้องค่ะอ่ะผู้ใดกินแล้วกลับมานอนเด้อวันนี้เด้อ อันนี้คือกินก้อนหมูนะคะพี่น้องสภาพก็คือกินก้อนหมูแล้วนะคะพี่น้องค่ะโอ
อจอ้นอไอ้นี่
อืม
อจอนอ
ผู้จัดการเข็มเลี้ยงดีแห้งค่ะพี่น้อง กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กินนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้กินแล้วก็เข้าห้องน้ำนะคะ โอ้ดีจ้ะไอ ไอไอไอเหรียญดนตรีอีหยังเหนียว
ผมดีดพิณครับ
ดีดพิน โอ้ยคือว่าดีดหนูแน่
ฮะ อันนี้สาบอกเนี่ยกินอะไร
เฮ้ กินบ่ได้เด้เข้าห้องน้ำอีก หยอกเพิ่นเล่นซื้อดอกพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ขึ้นไปดอกกับซ้ำนองซ้ำนุงอ่ะล่ะเฮาบ่เคยมีความคิดแบบนั้นเลยเนาะอีหลี เคยมีความคิดว่า บ่อันที่เว้าว่าอย่างได้ไอายมันทันได้ฮอดแปดนาทีมันลงบ่ได้ <laughs> จะอือขอบคุณหลายๆจ้ะแม่นี่แม่เจะพาแสนสวยมื้อแรกเตรียมกันเด้อแม่แม่ขอเพลงบ่แม่
ปากหวาน
ขอเพลงบ่ เพลงแม่ล่ะสุรุจัดให้แม่เลยเบิ่งจากลักษณะแม่แล้วแม่สิ หนูเบิ่งจากลักษณะแม่แล้ว แม่สิมักเพลงนี้หนูรู้เลยโบรักสีดำ ยี่หลีหนูเบิ่งแล้วแม่นบ่แม่นบ่เอานั่น นั่น นั่นบัดนี้บัดนี้ บัดบัดนี้คันใหญ่ผู้นี้หนูก็รู้ว่าเราสิมักเพลงหยัง ป๋าเมียมาเลย แม่นบ่เอาแม่นบ่เอา บ่มักปานใด
ว่าสิว่าอยู่
แต่ว่าเต้นบ่เศร้า
ไอ้เย่คนนี้สาปาเมียน่ะ
บอเย่คนนี้เบิ่งจากลักษณะแล้ว เพลงนี้ถูกต้องที่สุด เด้งดึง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  แม่นว่าจ้ะถือว่า จัดไปจ้ะนี่คือคณะเจ้าภาพน่ารักมากนะคะ พี่น้องเนี่ยยูโนกินอิ่มน้ำสำราญนะคะ พี่น้อง อุ้ยโอนซ่อน นะคะ พี่น้องคะพี่น้องกับเบิ้งให้ได้เด้อค่ะเด้ออยากเบิ้งว่าอยากเบิ้งกับเบิ้งให้ได้เด้อคลิปก็ได้เด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องอยากเบิ้งว่าอยากเบิ้งกับเบิ้งได้เด้ออย่าใส่เบิ้งแต่คลิปไอ้เข็มหลายทั้งเทียแล้วก็ถ่ายไปทั่วทิพย์ตัวแดนย่ำหนูเขาของน้ำของน้องก็แล้วก็ถ่ายไปทั่วทิพย์ตัวแดนพี่น้องกับเบิ้งคลิปหนูเด้อ
กินรถน้ำเขา
ว่าพื้นตี
แม่น เมื่อกินเอา
เอออีกนาทีหนึ่ง ใจเย็น นะคะพี่น้องค่ะ
เหลือนาทีหนึ่งอย่าบอกน้ำมันเด้อ
<laughs> ว่าไข่เนี่ย ไอ้ คอยถามอีเลยล่ะถามจากใจจริงเลยแต่อยู่ได้กินหลายๆเจ้ากินลูกชิ้นนี่บอกเอา
เหลือพี่อย่าบอกน้ำมันเหลือนาทีหนึ่ง
ครับครับ
เออ
มึงนั่งนึกอยู่อยู่ห่างบ่ต้องบ่ต้องบอกน้ำมัน
ไอ้เข็มพูดเป็นคนแบบนี้วะ
มันเหลือนาทีหนึ่งปล่อยให้มันเหลือเดี๋ยวมัน
โอ้โอ้เป็นคนแบบนี้โพดเนาะ แม่นแล้วเจะคลองในสามสี่คลิปหรอ แม่นแล้วคิดว่าหันแล้วเนาะ อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สนิทสกอนนะคะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทองนะคะพี่น้องขามีการมีงานอย่าลืมเอินใส่เอินหารถแห่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ พี่น้องขาไปสืบส่องสลองงานให้มันมวนเชิญให้พวกพี่น้องมา ลำฟอนแม่นมวนกันไปแล้วจ้า <laughs>